รายงานวิเคราะห์ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก พบโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์ หนึ่งจุดศูนย์ ภาพรวมการแข่งขัน การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ ของทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลเยาวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นแมตช์ตัดสิน เพื่อหาทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย การพบกันระหว่างโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ซึ่งเป็นทีมที่มีชื่อเสียงและประสบการณ์ กับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย เพชรบูรณ์ ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามอง ผลการแข่งขันที่ออกมา สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อม และความเหนือกว่าอย่างชัดเจนของฝ่ายที่เตรียมตัวมาดีกว่า ข้อมูลต่อไปนี้ สรุปข้อมูลสำคัญขององค์การแข่งขัน รายละเอียด รายการ วอลเลย์บอลเยาวชน เอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสาม รอบรองชนะเลิศ ทีมแข่งขัน โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ชุดสีแดง พบกับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์ ชุดสีฟ้า ผลการแข่งขัน โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ชนะ สามต่อศูนย์ เซต คะแนนรายเซต ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ชัยชนะอย่างขาดลอยของโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์ของปัจจัยเชิงกลยุทธ์หลายประการ ซึ่งรายงานฉบับนี้จะทำการวิเคราะห์ในเชิงลึกต่อไป สองจุดศูนย์ บทสรุปเชิงวิเคราะห์ และประเด็นสำคัญ Key Takeaway การวิเคราะห์ภาพรวมเชิงกลยุทธ์ เป็นการกลั่นกรองปัจจัยที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นตัวตัดสินผลการแข่งขัน เพื่อให้ทีมงานและผู้ฝึกสอน สามารถเห็นภาพรวมของเกมได้อย่างรวดเร็ว และนำไปปรับใช้ได้ทันที สำหรับแมตช์นี้ชัยชนะของโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก สามารถสรุปปัจจัยสำคัญได้ ดังนี้ ความเหนือกว่าในเกมเสิร์ฟ นี่คืออาวุธที่สำคัญที่สุดของนครนนท์ในเกมนี้ การเสิร์ฟที่ดุดัน มีทิศทางและแม่นยำจากผู้เล่นหลายคน โดยเฉพาะนัทมน หมายเลข หนึ่งสอง จามิกร หมายเลข แปด และชนิสรา หมายเลข สาม สามารถทำลายเกมรับบอลแรก ของกาญจนาภิเษกได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้คู่แข่งไม่สามารถตั้งเกมรุก ในรูปแบบที่ถนัดได้ และเปิดโอกาสให้นครนนท์ทำคะแนนต่อเนื่องได้อย่างง่ายดาย ความแข็งแกร่งทางจิตใจ และพลิกสถานการณ์ จุดที่น่าประทับใจที่สุด คือการกลับมาในเซตที่สอง หลังจากตามหลังถึง สามต่อเก้า และถูกกดดันจนต้องขอเวลานอกถึงสองครั้ง แต่นครนนท์ยังสามารถรวบรวมสมาธิ และพลิกกลับมาชนะได้อย่างขาดลอย สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ และความนิ่งที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของทีมระดับแชมป์ เกมรุกที่หลากหลายและเฉียบขาด ประสิทธิภาพในเกมรุกของนครนนท์ไม่ได้พึ่งพาผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง แต่มีการกระจายการโจมตีที่สมดุล ทั้งจากตำแหน่งหัวเสา บอลเร็ว และการโจมตีจากแนวหลัง สาม เมตร ทำให้เกมบล็อกของกาญจนาภิเษกจับทางได้ยาก และไม่สามารถสร้างแรงกดดันที่แนวหน้าได้เท่าที่ควร ปัจจัยหลักทั้ง สาม ประการนี้ สะท้อนให้เห็นถึงการเตรียมทีมที่ยอดเยี่ยม ทั้งในด้านทักษะเฉพาะตัว และกลยุทธ์ของทีม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะในแต่ละเซต สามจุดศูนย์ การวิเคราะห์เกมการแข่งขันรายเซต สามจุดหนึ่ง เซตที่ หนึ่ง การคุมเกมอย่างสมบูรณ์แบบ นครนนท์ชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม เซตแรก เป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความแข็งแกร่งของโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ที่สามารถเริ่มต้นเกมได้อย่างยอดเยี่ยม และควบคุมจังหวะการเล่นได้ทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบ นครนนท์เริ่มต้นด้วยการทำคะแนนนำอย่างรวดเร็วที่ เจ็ดต่อสี่ ซึ่งสร้างแรงกดดัน และบีบให้กาญจนาภิเษกต้องขอเวลานอกครั้งแรก เพื่อพยายามหยุดโมเมนตัม แม้ว่ากาญจนาภิเษกจะพยายามไล่ตามมาที่ สิบต่อสิบสอง จนทำให้นครนนท์ต้องขอเวลานอกเพื่อปรับเกม แต่หลังจากนั้น นครนนท์ก็กลับมาทำคะแนนหนีห่างอีกครั้ง โดยอาศัยเกมเสิร์ฟที่ยอดเยี่ยมของ ณัฐมน เบอร์ สิบสอง และจามิกร เบอร์ แปด ที่สร้างปัญหาให้กับเกมรับบอลแรกของคู่แข่งอย่างหนัก ปัญหาการเปิดบอลแรกนี้ กลายเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ถูกนครนนท์โจมตีตลอดทั้งเซต ทำให้กาญจนาภิเษกไม่สามารถสร้างเกมรุกที่มีประสิทธิภาพได้ ท้ายที่สุด นครนนท์สามารถปิดเซตไปได้ด้วยคะแนนที่ขาดลอย ยี่สิบห้าต่อสิบสาม จากการเสิร์ฟเอสปิดท้ายของชนิสรา เบอร์ สาม และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องของฝั่งตรงข้าม ชัยชนะที่เด็ดขาดในเซตแรกนี้ ได้สร้างความได้เปรียบทางด้านจิตวิทยาให้กับนครนนท์อย่างมหาศาล และส่งผลโดยตรงต่อรูปเกมในเซตถัดไป สามจุดสอง เซตที่ สอง การทดสอบสภาพจิตใจ และการกลับมาที่ยอดเยี่ยม นครนนท์ชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เซตที่ สอง ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเกมนี้ เป็นเซตที่กาญจนาภิเษกแสดงให้เห็นถึงการแก้เกมที่ดีเยี่ยมในช่วงต้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นบทพิสูจน์ความแข็งแกร่งทางจิตใจของนครนนท์ กาญจนาภิเษกเปิดฉากเซตได้อย่างน่าทึ่ง โดยอาศัยการเสิร์ฟที่ยอดเยี่ยมของรัชวิน เบอร์ สิบ จนสามารถขึ้นนำห่างถึง เจ็ดต่อสาม และ เก้าต่อสาม สร้างปัญหาให้เกมรับของนครนนท์อย่างหนัก จนต้องขอเวลานอกถึงสองครั้ง เพื่อแก้สถานการณ์ อย่างไรก็ตาม หลังจากถูกกดดันอย่างหนัก นครนนท์เริ่มตั้งหลักได้ และจุดเปลี่ยนสำคัญมาจากการเสิร์ฟของ ณัฐมน เบอร์ สิบส อง ที่ช่วยให้ทีมทำคะแนนไล่มาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถตีเสมอได้สำเร็จที่ สิบสี่ต่อสิบสี่ เมื่อตีเสมอได้ โมเมนตัมของเกมก็เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนครนนท์อย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะการเสิร์ฟของจามิกร เบอร์ แปด ที่สามารถทำคะแนนต่อเนื่อง และทำลายขวัญกำลังใจของกาญจนาภิเษกได้อย่างหมดจด สุดท้าย พัชราพร เบอร์ ห้า เป็นผู้ทำคะแนนปิดเซตที่ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยืนยันการกลับมาสู่เกมที่สมบูรณ์แบบของนครนนท์ การกลับมาพลิกชนะในเซตนี้ได้ หลังจากตกเป็นรองอย่างหนัก ได้ทำลายความมั่นใจของกาญจนาภิเษกลงอย่างสิ้นเชิง และส่งผลให้เซตที่ สาม เป็นไปในทิศทางเดียว สามจุดสาม เซตที่ สาม การปิดเกมอย่างเด็ดขาด นครนนท์ชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ในเซตสุดท้าย นครนนท์ลงเล่นด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม และสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมด เพื่อปิดการแข่งขันอย่างสวยงาม แม้ช่วงต้นเซตคะแนนจะยังสูสี แต่หลังจากที่นิชดา เบอร์ หก บล็อกสำคัญช่วยให้นครนนท์ตีเสมอที่ สี่ต่อสี่ พวกเขาก็เริ่มทำคะแนนทิ้งห่างอย่างต่อเนื่อง และไม่ปล่อยให้คู่แข่งกลับเข้าสู่เกมได้อีกเลย นครนนท์แสดงให้เห็นถึงความลึกของผู้เล่น โดยนอกจากการทำคะแนนของผู้เล่นตัวหลักแล้ว ผู้เล่นสำรองอย่าง ประกายมุกเบอร์ เจ็ด ที่ถูกส่งลงมาเสิร์ฟ สามารถทำสองเอสติดต่อกัน ซึ่งเป็นจุดที่ตอกย้ำความเหนือกว่าของทีม ด้วยการนำสองต่อศูนย์เซต ทำให้นครนนท์สามารถเล่นได้อย่างผ่อนคลาย ในขณะที่กาญจนาภิเษกกลับยิ่งเล่นผิดพลาดเองมากขึ้น ภายใต้ความกดดัน และในที่สุดนครนนท์ก็สามารถปิดเกมไปได้อย่างไม่ยากเย็นด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ สะท้อนให้เห็นถึงความเหนือกว่าในทุกมิติ ทั้งทักษะส่วนบุคคลและทีมเวิร์ก สี่จุดศูนย์ บทวิเคราะห์ประสิทธิภาพ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ส่วนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินจุดแข็งที่โดดเด่นของทีมนครนนท์วิทยา หก ในแมตช์นี้ และระบุพื้นที่ที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ จุดแข็งที่โดดเด่น Key Strength เกมเสิร์ฟเชิงกลยุทธ์ การเสิร์ฟที่ดุดันและมีเป้าหมาย คืออาวุธที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดของทีม สามารถทำลายโครงสร้างเกมรับของคู่แข่งและทำ Service Ace ได้จากผู้เล่นหลายคนไม่ว่าจะเป็นนัทมน เบอร์ สิบสอง จามิกร เบอร์ แปด ชนิสรา เบอร์ สาม และแม้กระทั่งตัวสำรองอย่างประกายมุก เบอร์ เจ็ด ความเหนียวแน่นในเกมรับและบล็อก การป้องกันหน้าเน็ตทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะจังหวะบล็อกสำคัญของนิชดา เบอร์ หก ในเซตที่ สาม ขณะที่คะแนนเสมอกันที่ สี่ต่อสี่ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่หยุดโมเมนตัมของคู่แข่ง และทำให้นครนนท์กลับมาควบคุมเกมได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ เกมรับในแดนหลังยังมีความเหนียวแน่น สามารถขุดบอลที่น่าจะเสียขึ้นมาเล่นต่อได้หลายครั้ง ความสมดุลของเกมรุก ทีมมีผู้เล่นที่สามารถทำคะแนนได้อย่างหลากหลาย ทั้งกัปตันทีมทิพย์เบอร์ สิบเอ็ด พัชราพร เบอร์ ห้า และจามิกร เบอร์ แปด ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถคาดเดาและวางแผนป้องกันได้ง่าย วุฒิภาวะและการควบคุมอารมณ์ ความสามารถในการไม่ตื่นตระหนก เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองอย่างหนักในเซตที่สอง และค่อยๆกลับสู่เกมของตัวเองได้ แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเกินวัย ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับเกมใหญ่ โอกาสในการพัฒนา Areas for Development ความสม่ำเสมอในการรับบอลแรก แม้โดยภาพรวอมะจะทำได้ดี แต่ในช่วงต้นเซตที่สอง ทีมแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อน เมื่อต้องเผชิญกับการเสิร์ฟที่หนักหน่วง และมีทิศทางที่ดีจากคู่แข่ง การฝึกซ้อมเพื่อรักษามาตรฐาน การรับบอลให้คงที่ตลอดการแข่งขัน จะเป็นกุญแจสำคัญ เพราะจุดอ่อนนี้ อาจถูกทีมคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศ ที่มีผู้เล่นเสิร์ฟหนักหลายคนโจมตีอย่างหนัก ซึ่งอาจเป็นตัวตัดสินผลการแข่งขันได้ การวิเคราะห์นี้แสดงให้เห็นว่าจุดแข็งของนครนนท์ โดยเฉพาะเกมเสิร์ฟ สอดคล้องโดยตรงกับจุดอ่อนในการรับบอลแรกของคู่แข่ง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะในครั้งนี้ ห้าจุดศูนย์ บทสรุปและข้อเสนอแนะ โดยสรุป ชัยชนะ สามต่อศูนย์ เซตของโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก เหนือโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย เพชรบูรณ์ เป็นผลมาจากความเหนือกว่าอย่างชัดเจน ทั้งในด้านทักษะส่วนบุคคล กลยุทธ์ของทีม และที่สำคัญที่สุด คือสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง ปัจจัยแห่งชัยชนะที่สำคัญที่สุด สอง ประการคือ การใช้เกมเสิร์ฟเป็นอาวุธเชิงรุก เพื่อทำลายโครงสร้างเกมรับของคู่แข่ง และความสามารถในการรักษาสมาธิ และกลับสู่เกมในสถานการณ์ที่เป็นรอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ชี้วัดความเป็นทีมระดับสูง ข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์สำหรับทีมนครนนท์วิทยา หก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับรอบชิงชนะเลิศ มีข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต่อยอด รักษาและพัฒนาความดุดันของเกมเสิร์ฟให้เป็นอาวุธหลักต่อไป และควรเพิ่มความหลากหลายของรูปแบบการเสิร์ฟ เช่น การเสิร์ฟหยอด หรือการเสิร์ฟเจาะจงตัวผู้เล่น เพื่อสร้างความสับสนให้คู่แข่ง สอง ป้องกันความเสี่ยง จัดโปรแกรมการฝึกซ้อมที่เน้นสถานการณ์กดดัน ในการรับบอลแรกโดยเฉพาะ เพื่อสร้างความคุ้นเคย และลดโอกาสเกิดความผิดพลาด เมื่อเจอกับทีมที่มีเกมเสิร์ฟที่ดีในรอบชิงชนะเลิศ สาม รักษามาตรฐาน คงความสมดุลของเกมรุก ที่มาจากผู้เล่นหลายตำแหน่งต่อไป เพื่อให้เป็นทีมที่คาดเดาได้ยาก และสร้างแรงกดดันให้กับเกมบล็อกของคู่แข่งได้ตลอดเวลา จากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม และสมบูรณ์แบบในแมตช์นี้ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่พร้อมจะก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์ขององค์การแข่งขันในปีนี้